So here we are in the mountain in Zakopane, and Pat cannot more. Look where we are.
โอ้ย
Epa, so nice.
โอ้ย
The mountain.
อืม
Tired?
นิดหน่อย
Oh, bienvenidos a la montaña en la frontera con Eslovenia y Polonia. สวยไหม
Try. Be careful. ขาลงค่ะ ตอนนี้ขาขึ้นบ่ได้ได้ ขาลงขาลง ขาลงของพวกเราเบิ่งทางด้วยค่ะเด้อตาลายในจังหน่อย เป็นไงหมูสำรวจทางเลย
Ready?
ดีวะ
Follow me.
หึ
Yeah.
แน่ใจติ
Popsy cow.
ผมสีขาว โอ้มาคือเถาคือเอดูแต่เนาะมึงเนี่ยผมสีขาวมาถนน เขาป้าอีกแล้วค่ะ เขาป้าอีกแล้ว มันแม่นทางนี่ติ
Oh, it's not the same way, huh?
เออโมแมนนี่นี่หมูหลงป่าอีกแล้วกู
Follow me.
เออคนโลมีพะนะเบิ่งเนี่ยเบิ่งพาเขาป่าโมเมนทางนี้ ขาขึ้นกับขาลงคนละทางด้วยค่ะเบิ่งเนี่ยแม่งลอดหอดต้นไม้ลอดต้นไม้โอ้เห็นทางเก่าแล้วตึงเออบายบายหมู
Bye bye for all my fans. I love you all. สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีไหมครับ วันนี้มาเที่ยวโปแลนด์อีกแล้ว โอ้ยวันนี้เหนื่อยมาก ขึ้นภูเขาหนึ่งชั่วโมงกว่า แล้วก็ตอนนี้กลับมา นี่เมืองซาโกปาเน่
สกปานี่
ก็ วันนี้อากาศดีเพราะว่าปกติที่นี่หนาวมากหนาวจริงๆนะ วันนี้ประมาณสิบแปด
เออ
สิบเก้าองศาก็ดีเดี๋ยวนี้สวยบ่มาก็ไม่รู้
งามอยู่
ไป
เออท่านได้หอดเถอะค่ะ แต่กำลังสิหอด ข้างล่าง <laughs> ระวังเด้อคุณพี่เอ้ยก้นขี้ทางเด้บอกไว้ก่อนซาซาอย่าฟ้าวฟ้าวไปใส่ฟ้าวไปยังใจเย็นเย็นโอ้ย ทางลงเพิ่นก็ชันชันมีแต่ขี้หินลูกรังนั่นไง แหลมคม ทางลงค่ะ อู้นเพิ่นก็พากันลงไปอู้นมีทางลงไป ก่อนขึ้นมานี่จ่ายคนละสี่ สี่โปแลนด์นะคะสี่รูปี โอ้มีงัวพร้อมเด้องัว งัวนมไปเฮ็ด ชีสเอาไปเฮ็ด โยเกิร์ตเลยค่ะ บรรยากาศตอน ห้าโมงครึ่งค่ะเบิ่งนะ โอ้ย มีเสียงปุดปุดปัดปัดก็อย่าตกใจเลยค่ะ เสียงหมูเสียงหมาเลาะๆนี่แหละ เมื่อยบ่ เมื่อยหรือบ่เมื่อย
มวย
ฮะ
มวย
บ่เมื่อย
กัด เฮ้ย อะไร อันนี้สัตว์อะไร
แม่วัว
โอ้ โอ้แม่บัว
เออ
กินนมกินนม
แม่วัวรีดนมไปเฮ็ด
กินนม
ไปเฮ็ดชีสไปเฮ็ดโยเกิร์ตกินบ่
เยี่ย กิน
เออรู้ว่ามักกินโยเกิร์ต ตอนนี้ก็อยู่ Zakopane เลยค่ะ ภาคใต้ของ Poland เป็น tourist มีคนหลายหลายเลย
ก็เยอะ คนจะเยอะก็ไม่สวยสกปรกด้วย
เออ
มีถุงพลาสติกที่ขวดพลาสติกที่ทุกที่
<laughs> เออ คุณพี่ complain เด้อค่ะ ว่าคนหลายสกปรกว่าซั่นเพิ่นบ่ประทับใจแค่นี้ เบิ่งค่ะ คนหลายหลาย บ่มีหน้ากากพร้อมเด้อที่บอกให้ โอ้ โอ้มีรถมาค่ะ แม่คนหลายอุบะ
น่าโกรธทีนี้คนไม่ยิ้ม ทีนี้คนอะไร
คนซีเรียสแม่นบ่
ทำไมไม่
บ่คือคนไทยแม่นบ่ แดดค่ะ แดดดี มีช้อปปงช้อปปิ้ง มีทุกอย่างค่ะบ่ได้โอ้มีฮอดนางฟ้า
เป็นตลอด
เป็น tourist trade โธ่สั่งขายเพลงอีก โอ้ย อันนี้ก็ adventure กำลังสิโดด <laughs> ฆ่าตัวตาย
เออ
<laughs> เว้าเล่นเด้อค่ะเด้อ เต็มเต็มไปเบิดเลย
ทีนี้นะมันจะมีโควิดนะ
บ่มีดอกโควิดโควิดโอ้พุ่นแกะ แกะจะแกะบ่อาบน้ำจักเที่ยดำดำ
Mira, mira, uy. ครัว ตัวสู้อ่ะ
สู้
อันนี้เลยชีส
ชีสไอศครีมยักษ์ไอศครีมยักษ์เบิ่งชุดเขา
โอ้ยเซ็กซี่
นะฮักแดงเจ้าเมียว
Mira, ตึงตึง
ยังไอศครีมใหญ่กว่าคนอีกวะแสดงว่ารถรถขายปลาหมึกที่มาแล้วอันยังจตุจักรค่ะจตุจักรแม่งนอกจตุจักรมาร์เก็ต <laughs> เป็นอย่างหมู
ก็เป็นอย่างหิว
หมูหิว
เนี่ยคนเอเชียด้วย
เออ
ญี่ปุ่น
โคเรียค่ะเออมีแม่น้ำพร้อมเด้อร้านขายชีสเป็นขนมปังนะคะชีสเด้อดิชีสชีสชีสใหม่ชีสใหม่
ลองไหม
อยากลองเออไปลอง
We will go อันนี้ And let's see if it's อร่อย or not. กินกันตักไปกินกันต่อ
กินกันเถอะ
แซ่บบ่เซฟหลายหลายหลายไม่หลายเป็นอะไรคุณพี่บ่แซ่บเหรอ
ขึ้นดัง
ชีสเค็มเค็ม
น้ำตาไหล
โอ้ very much.